เธอ เธอมาทำอะไรที่นี่ ใครให้ที่อยู่บ้านของฉันกับเธอกัน
นั่นมันคำถามแบบไหนกันล่ะฮะ เธอจะต้อนรับอนาคตสามีของเธอแบบนี้อย่างนั้นเหรอ ไม่ว่ายังไงฉันก็ได้ที่อยู่เธออยู่แล้ว ไม่ดีใจที่เห็นฉันหรือไง
ว่ากันตรงๆนะ ฉันไม่ดีใจเลย เธอมาที่นี่กันทำไม แล้วเธอมาได้ยังไง
ฉันไม่สนว่าเธอจะคิดยังไงหรอกนะ ฉันอยากจะรู้คำตอบของเธอเท่านั้น
คือฉัน ฉันไม่สบายใจมาหลายวันแล้วแหละนะ หลายอย่างเกิดขึ้นก็เพราะว่า คือว่า
เธอจะต้องห่วงไปตลอดชีวิต และเธอสมควรเจอแบบนั้น
อะไรนะ
เงียบไปเลย เธอคิดว่าฉันโง่หรือไง ไม่รู้เหรอว่าเธอน่ะวางแผนอะไร ฉันรู้ว่าเธอน่ะกำลังรออะไรอยู่นะ เธอรอให้คนรวยๆน่ะตกหลุมรักเธอ แล้วเธอก็คิดว่า เธอจะหันหลังกลับมาหาฉันตอนอกหักสินะ แล้วเธอก็คิดว่าฉันน่ะจะยอมรับเธอได้อย่างนั้นสิ ใช่ไหม ฟังฉันให้ดีนะปีตา ฉันไม่อยากจะเป็นตัวสำรองของเธอเข้าใจไหม ฉันอยากจะได้คำตอบวันนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้ฉันอาจจะมีเวลาให้เธอ และฉันก็จะให้โอกาสเธอเป็นครั้งสุดท้าย ที่จะทำตามคำสั่งเสียของพ่อเธอ มันคือโอกาสสุดท้าย เข้าใจไว้ด้วยปีตา
ปีเตอร์
แม่
คุณคือแม่ของปีตาเหรอ
เออใช่ฉันคือแม่ของปีตาแล้วก็ชิสตี้
สวัสดีครับ
แล้วเธอคือใครนะ
ชิสตี้ สบายดีไหม
แกมาทำบ้าอะไรที่นี่ เออมานี่แม่ค่ะแม่
เออแม่จะเออ
เออ มานี่เลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมากับหนูนะโอเคมากับหนู
แม่จะไปคุยกับเขาชิสตี้
เข้ามาค่ะ แม่เข้ามาก่อน
แม่จะไปคุยกับเขา
ช่างมันเถอะค่ะแม่ จะไปเจอคนคนนั้นทำไมกันเล่าไม่เห็นสำคัญตรงไหนเลย
แม่อยากเจอเขาเพราะว่าแม่ว่ามีอะไรแปลกๆแม่ไม่คิดว่าเขาเป็นคนดีหรอกนะแม่จะไป
เออเดี๋ยวกันค่ะเราเน่ะรู้จักชายคนนั้นมานานแล้วเขามาจากบ้านนอกอย่าอย่าไปให้เครียดเองเลยนะคะแม่หนูขอเลย
โอเคถ้ารู้จักเขาก็เชิญเขาเข้ามาสิขอคุยกับเขาหน่อยได้ไหม
แม่เนี่ยเหมือนเด็กจริงๆเลยนะคะ บอกแล้วไงล่ะว่าไม่ได้นี่ฟังดีๆนะคะแม่คนเราบนโลกนี้น่ะมีหลายแบบมีเพื่อนที่ดีเพื่อนที่เลวแล้วก็เพื่อนที่จะพยายามช่วยเพื่อนไม่ว่าอย่างไรก็ตามแต่บางคนน่ะเราไม่ควรไปยุ่งเลยนะคะคนพวกนั้นมันจะมาหาเราตอนหมดหนทางแล้วเท่านั้นคนแบบนั้นน่ะอย่าไปยุ่งเลยไอ้นั่นน่ะก็ไม่ต่างกัน
โอเค โอเคเข้าใจแล้วเลย เขาไม่ใช่เพื่อนที่ดีแบบนี้สิเนาะเลยคิดว่ามีอะไรแปลกๆแม่คิดไม่ผิดเลย
เออแม่ขอละค่ะขอละ
เออ โอเค
หวังว่าดีปักจะไม่มากวนปีตาอีกนะ
น้องสาวเธอไม่มีมารยาทเลยนะ การรับแขกที่ดีเนี่ยก็ยังไม่รู้จักเลย แขกคนนี้เป็นอนาคตพี่เขยแท้ๆ
หุบปากซะ ฉันไม่ยอมให้ใครว่าชีสตี้แน่ๆ
โอ้ แสดงว่าเริ่มอีกแล้วสินะ เธอหยาบคายกับฉันเหมือนน้องของเธอเลย
แค่ยังไม่ได้แต่งงานเธอยังหยาบคายแบบนี้ ถ้าเราแต่งงานแล้วจะเป็นยังไงกัน เธอคงจะไม่เห็นค่าของฉันเลย ดีปากไปเถอะ ฉันมีงานไว้คุยกันทีหลังดีกว่านะ
อืม
อ๊ะอ๊ะ
ฉันยังไม่จบเลยนะ เธอจะไปโดยไม่ตอบไม่ได้เธอน่ะ คิดอะไรของเธออยู่ อย่าคิดนะว่าฉันไม่มีทางเลือกผู้หญิงน่ะ หลายต่อหลายคนน่ะชอบฉันและเธอ คิดว่าตัวเองเป็นใครกัน
ปล่อยแขนฉันนะฉันเจ็บนะ
นี่เธอมีอะไร เงินสินสอดก็ไม่มีบ้านก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีแล้วเธอน่ะมีอะไรกันฉันยังยอมแต่งงานกับเธอเลยรู้ไหมทำไม เพราะว่าเธอมันสวยยังไงล่ะ ฉันช่วยเธอด้วยซ้ำที่อยากแต่งงานกับเธอน่ะเลิก drama ได้แล้วโอเคนะ แล้วก็ตอบตกลงมาด้วย ตกลงตอนนี้เลย
ปล่อยฉันนะฉันเจ็บนะปล่อย
เฮ้ นี่มันอะไรกันปล่อยมือปีตาเดี๋ยวนี้เลยนะ แกกล้าดียังไงฮะแกมีสิทธิ์อะไรมาแตะต้องพี่สาวฉัน ไอ้เลวเอ้ยแกน่ะทำไปรักพี่ฉันแต่แก ทำแบบนี้ได้ยังไงกันฮะ ทำแบบนี้ได้ยังไงเขาทำร้ายเธอสินะ เขาทำแบบนี้ได้ยังไงกันนะฮะ แกอยากโดนตบสินะ นี่คือความชั่วไม่ใช่ความเลวนะ ก่อนที่ฉันจะเรียกแม่ฉันมาฟาดแกให้เละแล้วก็แกกลับไปเลยนะออกไปได้แล้วตอนนี้เลย ไปได้แล้วไป
น้องสาวเธอร้ายกับฉันแบบนี้เนี่ยแต่เธอไม่ช่วยฉันเลย
บุญแค่ไหนแล้วที่ฉันยังคุยกับคนสกปรกอย่างแกอยู่ตอนเนี้ยแกไม่คู่ควรกับใครเลยด้วยซ้ำไปเข้าใจเอาไว้ด้วยนะ เขาบอกเธอว่าไงปีตา เขาบอกว่าเขาจะเริ่มแจกทุนโรงเรียนเพื่อเป็นเกียรติให้พ่อเราใช่ไหมสตรอเบอรี่ทั้งนั้นเลยเขาไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นหรอกนะเขาใช้ลูกไม้หลอกล่อเธอนะปีตา ที่จริงแล้วไอ้เนี่ยไม่เคารพพ่อเราแม้แต่นิดเดียวเลยด้วยซ้ำไป
เธอโกหกฉันเรื่องทุนอย่างนั้นน่ะเหรอ
คิดว่าเราเน่ะจะไม่รู้เรื่องยังไงกันล่ะฮะ
เธอกล้าดียังไงที่โกหกฉันแบบนั้นน่ะ ฉันผิดเองล่ะ ฉันรู้แล้วว่าเธอเป็นคนเลวแค่ไหนตั้งแต่วันมั่นแต่ฉันก็ยังพลาดอีก ฉันพลาดเองที่ไปเชื่อคนอย่างเธอฉันไม่น่าเชื่อเธอเลยเธอพยายามจะสั่งสอนฉันอย่างนั้นน่ะเหรอฉันจะสั่งสอนเธอเองคอยดูไว้เลยเธอน่ะเป็นคนที่ไร้มารยาทแล้วก็ไร้จิตสำนึกด้วยเธอมันป่วยมาจากข้างในเธอมันไม่ปกติเลยเธอน่ะไม่ใช่คนดีเลยด้วยเธออยากได้คำตอบจากฉันวันนี้สินะงั้นก็ฟัง ฉันไม่มีทางแต่งงานกับคนที่พรากความรักของพ่อไปจากฉันกับชีสตี้เด็ดขาด ฉันไม่มีทางแต่งงานกับเธอเลยเข้าใจนะ ถ้าพ่อฉันเห็นฉันแต่งงานกับเธอแล้วก็ เขาคงไม่มีทางไปสู่สุคติอย่างแน่นอน เธอน่ะพรากพ่อไปจากพวกเรา แล้วเธอน่ะมามุมไบเพื่อมาสั่งสอนฉันอย่างนั้นน่ะเหรอ เธอน่ะไม่มีทางทำแบบนั้นเลย เธอโกหกฉันเรื่องเงินทุนอีกด้วย เธอน่ะควรไปตายซะ ไปตายซะไป
ปีตาพร้อมจะแต่งงานกับฉันแล้ว แล้วเธอน่ะเข้ามายุ่งทำไมกัน เพราะว่าเธองานมั่นของเราเลยเดินยกเลิก เพราะว่าเธอน่ะ ไม่อยากให้พี่สาวของเธอมีความสุข เธอน่ะอิจฉา เธอทนเห็นพี่มีความสุขไม่ได้หรอกนะ
กล้าดียังไง กล้าดียังไงพูดจากับน้องสาวฉันแบบนี้น่ะ ไปจากที่นี่สักคนหน้าขยะแขยงไปเดี๋ยวนี้เลย ก่อนที่ฉันจะเรียกแม่ฉันมา แล้วให้แม่ฟาดเธอจนไม่เหลือหน้าไปเจอใครเลยสักคนเดียว ออกไปซะ แล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลย ไปไกลๆเลยด้วย หรือจะให้เราเรียกแม่มาเหรอฮะ ฉันแนะนำให้เธอออกไปเดี๋ยวนี้เลย ไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ชิสตี้ แม่คะ
แม่
หน้าไม่อาย
ช่างเถอะนะ เธอตบเขาแรงขนาดนั้นนะสะใจเวอร์เลยล่ะฉันชอบมาก
แน่นอนฉันไม่มีทางยอมให้ใครว่าร้ายกับเธอหรอกนะ
ฉันรู้ฉันภูมิใจในตัวเธอนะ เธอควรจะไล่ดีปักออกไปจากชีวิตเธอน่ะดีแล้วแล้วก็ลืมเขาไปซะลืมคนขี้แพ้แบบนี้เหรอ หาแฟนใหม่ๆที่ดีกว่านี้เอาให้เลิศไปเลยนะปีตา ลืมคนขี้แพ้คนนั้นเถอะนะเอาใหม่ให้เลิศเลย
มีอะไรลิชับ หยุดทำไมเล่า เหมือนกับว่า นายไม่สบายใจอะไรบางอย่างมาสักพักแล้วนะ
ไม่หรอกที่จริงแล้ว
โมโหเรื่องปีตาใช่ไหมะ ทำไมจะห่วงปีตาทำไมต้องโกรธสิโทรไปด่าปีตาตอนนี้เลยปีตาน่ะควรจะโดนด่าเลยนะเอาเลยด่าไปเลยเชื่อฉันสิ
โอเคแล้วนายเป็นอะไรเนี่ย ทำไมนายถึงไม่สบายใจล่ะเป็นอะไร
ก็ไม่มีอะไร ก็ไม่มีนะก็คือเออปีตามันแปลกๆอ่ะ ไม่รู้ทำไมเห็นหน้าแล้วมันโมโหตลอดเลยเข้าใจไหมแล้วก็มีอะไร ไหนบอกมาสิ บอกมาอยู่ดีๆเนี่ยเราจะ ไม่สบายใจไม่ได้หรอกนะ พี่แต่ทำอะไรบอกมา
เปล่า
<laughs> แปลว่าแสดงว่าเราคิดเหมือนกันสินะเราโมโหไม่แน่นโดยไม่มีเหตุผลเลย บอกมาริชับทำไมต้องโกรธปีตา
คาราน ไปซ้อมเถอะ
เฮ้ย
มิตรภาพระหว่างเรากับปีตานะ มันมีความหมายกับเรามากและเราจะไม่มีทางยอมให้ดีปักทำให้ความสัมพันธ์ของเราล้มเหลวลง
บอกมานะว่าคิดยังไงบ้างกับเสื้อตัวนี้น่ะ ป้าคะแม่คะ
โอ้งามเลิศเลยจ้ะ
เออก็โอเคนะคะแต่ก็ไม่ได้จะชอบขนาดนั้น
เออไม่เป็นไรหรอกจ้ะเชอรีน มีผ้าอีกหลายผืนให้เราเลือกเลยนะ
เออ ใช่แล้วนี่อะไรกันคะเนี่ย
มันสวยมากเลยนะ มีคลาสมาก
ซื้ออันนี้ดีไหมล่ะจ๊ะ
ใช่
อันนี้ปีตามาแล้ว <laughs> ปีตามานี่สิ เราได้เลือกชุดมั่นของเชอรีนแล้วล่ะนะแต่ว่าปีตา เธอช่วยบอกฉันหน่อยสิว่าเธอน่ะชอบผ้าผืนนี้ไหมล่ะจ๊ะ เชอรีน สีนี้เหมาะกับคุณมากเลยค่ะคุณน่ะดูสวยมากๆเลย
ไม่เอาดีกว่า ฉันไม่ชอบสีนี้สีของชนชั้นกลางนะเราเลือกแบบนี้นะ มันไม่เหมาะกับฉันหรอกนะปีตา
เชอรีนเป็นอะไรไปเนี่ย เมื่อกี้ยังบอกว่าชอบอยู่เลยนี่นา ทำไมอยู่ดีๆก็เกิดไม่ชอบขึ้นมาซะอย่างนั้นล่ะ
ปีตาฉันเพิ่งนึกอะไรออกฉันมีอะไรจะให้ดูด้วยล่ะมากับฉันหน่อยสิ มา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  นี่มันเพิ่งมาถึงนะอัลบั้มภาพงานมั่นเหรอใช่ไหน ว้าว สวยมากๆเลยใช่ไหมล่ะรูปเน่ะมันมีความพิเศษนะใช่ไหมล่ะมันเน่ะมีช่วงเวลาพิเศษที่ทำให้เราสามารถนึกถึงมันได้ทุกเวลาเลย นึกถึงได้โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากอีกด้วยนะแถมรูปน่ะยังทำให้เรามีความรู้สึกตื่นเต้นมากด้วยเออปีตา ฉันขอถามอะไรหน่อยสิอือฮึเธอพูดตรงๆได้ไหม ได้สิ เธอเธอไม่คิดเหรอว่าเชอรีน่ะ พูดกับเธอหยาบคายไปหน่อยเธอไม่คิดแบบนั้นเหรอ ตอนไหน อ๋อ ตอนเลือกเสื้อผ้าน่ะเหรอฉันจะรู้สึกแย่ไปทำไม ฉัน ฉันชอบสีนั้นแต่ว่าเธอน่ะไม่ได้ชอบสีนั้นมันก็ไม่เกี่ยวนี่ว่าฉันจะเป็นยังไงคนเราชอบต่างกันได้นะ เชอรีนจะเป็นคนมั่นไม่ใช่ฉันนี่นาเจ้าสาวจะใส่อะไรก็เรื่องของเธอฉันบังคับเธอไม่ได้หรอกนะจริงไหมล่ะ ถือนี้ไปหน่อยสิ ยอมเลยปีตาเอาจริงๆนะเธอเป็นผู้ใหญ่ที่มีเหตุผลมากเลยข้อดีของเธอก็คือเธอน่ะเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นเขาดีมากๆเลยล่ะมีเหตุผลมากด้วย เดี๋ยวฉันเอาภาพอื่นให้ดูด้วยนะ ไม่เลย ฉันไม่เข้าใจความรู้สึกของทุกคนหรอกนะอย่างคาดาเนี่ยเข้าใจยากมากเราไม่มีทางเดาได้เลยว่าเขาคิดอะไรอยู่ เดายากมากจริงๆ
โอ้โหโอ้โห นี่ทำอะไรเนี่ยขับดีๆสิ ทำไมเรามีความสุขขนาดนี้เนี่ย แม่นายไม่ได้ช่วยเราขนาดนั้น ก็แค่ทายาเราบาดเจ็บเพราะแม่นายต่างหาก
ไม่เห็นหน้าตัวเองเหรอ ฉันไม่เคยเชื่อมาก่อนเลยนะว่าบาปกรรมมันมีจริง จนกระทั่งฉันน่ะได้มาเจอเธอแบบเนี้ย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย
พระเจ้าแม่นี่มันพูดมากจริงๆเลย ฉันไม่ชอบตอนที่แม่นี่ขัดใจฉัน ฉันคงจะทนได้ ถ้าแม่นี่มันไม่ร้ายขนาดนี้ แม่นี่เป็นอะไรกับฉันเนี่ย ทำไมฉันสู้ไม่ได้สักที
เออราคี เออช่วยหน่อยนะ
เออได้
เชอรีน เมื่อกี้อะไรเนี่ย หนูไม่ควรทำตัวแบบนั้นนะ
แล้วนี่อะไรกันคะ หนูทำผิดตรงไหนกันล่ะ
ป้ารู้ว่าหนูร้ายกับปิตาน่ะเพราะว่าหึงริชับอยู่ แต่หนูน่ะต้องคุมอารมณ์ตัวเองบ้างสิ จะไปร้ายแบบนั้นไม่ได้นะ
หนูพยายามแล้วนะคะป้า แต่ปิตามักจะทำสิ่งที่หนูหมดความอดทนเสมอเลย หนูก็เลยเกลียดเธอนะ เกลียดเธอมากๆ แล้วเมื่อไหร่ ที่หนูได้มองหน้าปิตานะหนูรู้สึกโมโหมากๆเลยเลยค่ะ ถ้าพวกคนจนมันดีกว่าหนูขึ้นมา แล้วเราจะทำยังไงกันล่ะ นางปิตานั่นน่ะด้อยกว่าหนูในทุกๆด้าน นี่มันไร้สาระอะไรกันน่ะ ริชับชอบแม่นั่นมากกว่าหนูได้ยังไง
เชอรีน ทั้งริชับและคาราน่ะทั้งหล่อและอายุน้อย มันเป็นไปได้ที่พวกเขาน่ะจะชอบสาวๆบ้าง มันเป็นเรื่องปกติ อย่าโมโหแบบนี้เลย ทำตัวดีๆ ตั้งใจในเป้าหมายของตัวเองก็พอแล้ว เมื่อกี้ราคีน่ะ เออเขาตกใจกับการกระทำของหนูมากเลยนะ หนูน่ะต้องระวังราคีหน่อย เพราะว่าราคีน่ะเป็นคนที่ชอบปิดตาเอาซะมากๆเลยนะสิ ฟังนะ ถ้าหากว่าหนูแต่งงานเข้าบ้านหลังนี้แล้วแล้วก็ เราก็จะกำจัดปิดตาไปด้วยกัน ให้แม่นั่นน่ะกลับมาที่นี่ไม่ได้อีกเลย แล้วหนูน่ะต้องใจเย็นๆนะจ๊ะ ต้องแข็งแกร่งเข้าไว้ เข้าใจหรือเปล่า
หนูไม่สนว่าใครจะชอบปิตาหรือว่าไม่ชอบ ป้าบอกหนูเองไม่ใช่เหรอวะริชับน่ะไม่ได้ชอบปิตา เขาน่ะไม่ได้ชอบปิตาเลยสักนิดเดียว
เออใช่
แต่เขาช่วยปิตา ป้าคิดผิดแล้ว ริชับชอบปิตาต่างหากล่ะ ริชับติดปิตามาก หนูมองออกนะคะ หนูเห็นทุกอย่างได้อย่างชัดเจน เราจะต้องแยกริชับกับปิตาออกจากกันให้ได้ ถ้าเราไม่ลงมือแล้วก็สองคนนั้นได้รักกันขึ้นมาแย่แน่ บอกเลยว่าแผนของป้าจะต้องล้มเหลว แผนของป้าน่ะ มันจะต้องโป๊แตกแน่ๆ และป้าจะเสียอำนาจในบ้านนี้ไปอย่างแน่นอน อย่าหาว่าหนูไม่เตือนก็แล้วกัน ใช่ไหมล่ะคะ แม่หนูจะสั่งข้าวห้ากิโลดีไหม เราเหลือแค่สองกิโลเองนะ
เออก็ดีนะ สั่งมาเลย
โอเคค่ะ
แล้วเราต้องสั่งน้ำมันพืชมาด้วยนะ
โอ้ได้โอเคค่ะแม่
อืม
อืม
ใครมาน่ะ ไปเปิดประตูทีสิ
โอเคแม่
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีจ้าเข้ามาก่อนเร็ว
อ่า
เชิญนะเข้ามาก่อน
สวัสดีจาริชาบดื่มชากาแฟหรือว่าน้ำเย็นดีล่ะ
อืมโอเคนะ
อ๋อไม่ครับขอบคุณมากผมมาเพราะว่าธุระนะครับ
โอ้โอเคจ้ะ
เอ่อแล้วปีตาล่ะครับ
อ๋อเธอไปที่บ้านคุณแล้วเนอะค่ะ
โอ้ดีเลย
อืม
เออ พรุ่งนี้ผมจะมั่นแล้วนะครับ ผมอยากจะจองหอกุมกุมปราเกียร์สักหน่อย ตอนแรกจะจองหออื่นแต่ว่ามันไม่ว่างเลยแล้วจะหาหอแต่งงานอื่นก็ยากด้วยผมก็เลยคิดว่ามาเช่าที่นี่นะครับ
โอ้ อืม ค่ะ
เออ
อืมอืม
นี่ครับ หกหมื่นนะครับ
โอ้
ผมอยากจะจองหอของพวกแม่สองวัน
เออ
ถ้าหากต้องการมากกว่านี้ก็บอกได้นะครับ
หกหมื่น
ครับ
โอ้ไม่หอแต่งงานของเราเนี่ย มันเล็กมากๆเลยนะถ้าเป็นคนรวยเป็นคนดังจะต้องมีแขกดังๆมากมายแล้วแอร์ที่หอน่ะก็ไม่ทำงานด้วยนะสิ
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะครับไม่ต้องห่วงถ้ามีคนที่เรารักอยู่ด้วยเนี่ยของหรูหราก็ไม่จำเป็นหรอกนะครับไม่จำเป็นเลยสักนิด คุณย่าเข้าใจใช่ไหมครับ
แต่ฉันว่ามันยังมากไปนะ ฉันไม่ได้คิดเงินขนาดนั้นหรอกนะ
นี่ครับผมจองสองวันไม่ใช่สองชั่วโมงนะเราต้องใช้เวลาเตรียมการหลายวันงานก็จะฉุกละหุกด้วยนะครับงานแบบนี้มันคุ้มค่ากับการทำหลายวัน
เออแต่แต่ว่า
ตอบตกลงไปเถอะ ริชาร์ดเธอน่ะเป็นคนดีมากเลยนะและวันนี้น่ะย่าขอชมเลยนะว่าเธอเป็นคนที่ใจกว้างขอบคุณมากๆเลยไม่มีใครเทียบเธอได้แล้วซาร่าอย่าลืมล่ะไปตกแต่งหอให้ดีที่สุดเลย
อืม หกหมื่นพอที่จะล้างหนี้เรานี่นะ โอ้พระเจ้าส่งฤทธิ์มาให้เราจริงๆเลย
ปีตาจะได้หมดปัญหา ไม่ต้องคิดเรื่องเงินอีกแล้วเราไม่อยากให้เธอเครียด ขอบคุณนะครับ
อืม เออ
ผมเอ่อขอตัวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน
เออ ขอให้เธอได้ทุกอย่างที่ต้องการในชีวิตนะโชคดีนะจ๊ะโชคดีจ้า
อืม
อืม อืมโชคดี อืม
ครับ
อืมจ้ะ ขอให้โชคดีอายุมั่นขวัญยืนนะ
อืม นี่แม่คะ
อืม
ปัญหาทุกอย่างมันจบลงแล้ว
เออ บอกแล้วไงว่าพระเจ้านะจะทำให้ทุกอย่างจบลงได้ด้วยดี
โอ้ ใช่แม่พระเจ้านะได้ช่วยเราเอาไว้
เออ อืม
เอารูปพวกนี้ให้อักเชดูหรือยังล่ะ
ปิตา นี่เธอมาที่นี่เพื่อทำงานไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่หน้าที่มานั่งซุบซิบเม้ามอยแบบนี้ หน้าที่เธอก็คือการดูแลแม่ฉัน แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่ อัลบั้มครอบครัวนี่ มายุ่งอะไรกับอัลบั้มครอบครัวฉัน เธอไม่ใช่คนในครอบครัวฉันเลยนะ
แม่คะ เออเดี๋ยวก่อน ไม่เป็นไรค่ะ คุณนายพูดถูก ฉันขอโทษนะคะ คุณย่าท่านน่าจะรออยู่ ไว้เราเจอกันทีหลังนะ ปีตา เดี๋ยวก่อนสิ ปีตา ปีตา แม่คะ มันไม่ถูกต้องเลย ทำไมต้องด่าปีตาตลอดเลยล่ะ แถมดูถูกเธอด้วย
มีอัลบั้มภาพอีก สามสี่ อัลบั้ม แม่มีเล่มหนึ่งที่อยู่กับเชอรีในตอนนี้ และของลูกเรามีกี่เล่ม
หนูมีสองเล่มค่ะ
เอาลงไปข้างล่าง แล้วไปดูมันด้วยกัน
ปีตาผิดตรงไหนกัน ฉันเป็นคนเรียกปีตามาที่นี่เอง แต่แม่กลับไปด่าเธอ มันไม่ยุติธรรมเอาซะเลย ไม่ยุติธรรมเลย
ซาร่าคิดอะไรอยู่เหรอ
โอ้เปล่าค่ะแม่ หนูดีใจมาก เราจะได้แก้ปัญหาของเราด้วยเงินนี่แล้วล่ะค่ะ แม่ไม่รู้ว่าหนูโล่งใจแค่ไหนเรื่องสถานที่แต่งงานนี้นะ
อืม
หนูสงสัยนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราหาเงินไม่ได้ เราก็คงโดนยึดหอไป แต่ว่าตอนนี้หนูสบายใจแล้วล่ะค่ะแม่
อ่า
แม่ฟังนะคะ หนูไม่ได้ทำอะไรเพื่อเด็กๆมาตั้งแต่เด็กแล้วเนอะ
อืม
หนูไม่ได้ทำหน้าที่ของหนู
อ่า
ถ้าหนูทำหน้าที่ได้ในครั้งนี้ หมดหนี้แล้วเราจะให้ลูกๆแต่งงาน ตอนนี้เรา จะไม่เสียหอกลุ่มๆนี้อีกแล้วล่ะค่ะ ไม่อย่างแน่นอนเลยล่ะ
ซาร่าเธอนี่ทำให้ฉันหัวใจวายได้เลยนะรู้หรือเปล่า
ทำไมล่ะคะ
เธอนี่ก็แปลกนะเดี๋ยวก็ยิ้มเดี๋ยวก็ร้องไห้ฉันน่ะรับไม่ทันปรับตามไม่ทันจริงๆนะ
หนูรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นได้เนี่ย เพราะปีตา เพราะเธอแท้ๆเลย
ทำไมล่ะ
หนูว่าเธอน่ะไปคุยกับริชับเอาไว้แน่ๆเลยค่ะ
อ๋อ
เธอน่าจะระบายความในใจให้กับเขาฟัง เขาเลยเอาเงินมาที่นี่ขนาดนี้ เพื่อมาจองหอแต่งงานของเรา
อ๋ออ๋อ
แม่ลองคิดดูสิคะ พวกลูตราน่ะเขารวยจะตาย พวกเขาจองโรงแรมห้าดาวได้เสมอ
อ๋อ
ถ้าพวกเขาหาไม่ได้จริงๆ พวกเขาก็มีเส้นสายจัดหาได้ดีกว่านี้แน่ๆ แต่ไม่เลย ริชับจองหอกลุ่มๆของเราเป็นหอแต่งงานแล้ว แล้วก็เอาเงินให้เราด้วย ริชับช่วยเราในแบบที่เราไม่รู้ว่าเขาเนี่ยกำลังช่วยเราอยู่นะคะแม่ หนูจะโทรไปหาปิตาดีกว่าค่ะแบบนี้ อืม
เจ็บไหมคะ
เออไม่นะ
ตอนนี้คุณฟื้นตัวเร็วมากเลยล่ะค่ะ หนูคงจะตกงานในอีกไม่นานนี้แน่นอนเลยล่ะค่ะ
นี่ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันชินกับการนวดเท้าของเธอแล้ว ไม่มีเธอฉันคงทำอะไรไม่ได้ ฉันไม่ให้เธอไปง่ายๆหรอกนะ ถ้าต้องบิดขาฉันก็เอาละเข้าใจไหมอะ เอาละฉันทำต่อเองได้
เออแต่ว่า
เออ โทรศัพท์มันดังนะ
แม่นะคะ
โอ้โอเคจ้ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลปิโต
ค่ะแม่
ได้คุยกับริชับเรื่องหอแต่งงานของเราไว้หรือเปล่าล่ะลูก ได้บอกเขาไหมว่าถ้าเราไม่จ่ายหนี้นะหอเราจะโดนยึดนะริชับมาที่นี่เอาเงินมาหกหมื่นแล้วก็มาจองหอแต่งงานของเราตั้งสามวันเลย
หนูไม่ได้บอกไม่ได้บอกเขาเลยนะ